ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PUBG Thailand Open Winter สองพันยี่สิบเอ็ด Road to พี ซี เอส ไฟว์ APAC สุดยอดการแข่งขัน PUBG ชิงรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท พร้อมชิงตั๋วเข้าร่วมการแข่งขัน พี ซี เอส ไฟว์ APAC การแข่งขันระดับโลกที่มีเงินรางวัลรวมสูงถึง แปด ล้านบาท โดยการแข่งขันในครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ รอบ รอบที่ หนึ่ง Open Qualify เปิดรับสมัครทั้งหมด ห้าร้อยสิบสอง ทีมจากทั่วประเทศ แบ่งออกเป็น สามสิบสอง กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะแข่งขันทั้งหมด สี่ โดด สี่ ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละกลุ่ม จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป รอบที่ สอง ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมจากรอบที่ หนึ่ง จะแบ่งออกเป็น แปด กลุ่ม โดยแข่งขันกลุ่มละ สี่ โดด สาม ทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดของแต่ละกลุ่ม จะได้ผ่านเข้าไปพบกับ แปด ทีมวางจาก พี ที เอส และ พี ที ซี ในรอบต่อไป รอบที่ สาม ยี่สิบสี่ ทีมที่ผ่านเข้ารอบ พบกับอันดับ สิบสองถึงสิบหก จาก พี ที เอส และอันดับ หนึ่งถึงสาม จาก พี ที ซี รวม สามสิบสอง ทีม แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม แข่งขันกลุ่มละ สี่ โดด ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด สี่ ทีมของแต่ละกลุ่ม จะได้ผ่านเข้าไปพบกับทีมวาง อันดับที่ สี่ถึงสิบเอ็ด จาก พี ที เอส ในรอบลีก final ต่อไป รอบลีก final จะใช้กติกาแบบ Most Chicken Rule นับคะแนนจากการคว้าไก่เพื่อตัดสินแชมป์ของรายการ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม เฟส คือ เฟสที่ หนึ่ง เริ่มแข่งวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า สิงหาคม เฟสที่ สอง เริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เฟสที่ สาม เริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม โดยแต่ละทีมจะได้รับเงินรางวัลสะสมตามอันดับคะแนนรวมในแต่ละเฟส และคะแนนจะถูกรีเซ็ตทุกครั้งที่เริ่มเฟสใหม่ เมื่อการแข่งขันทั้ง สาม เฟสจบลง ทีมที่ได้เงินรางวัลสะสมเยอะที่สุดจะคว้าตำแหน่งแชมป์ของรายการไปครอง ซึ่งแชมป์และทีมอันดับที่ สอง ของรายการจะคว้าตั๋ว สอง ใบสุดท้าย เพื่อเข้าสู่การแข่งขัน PUBG พี ซี เอส ไฟว์ APAC ที่มีเงินรางวัลรวมสูงถึง แปด ล้านบาท ติดตามรายละเอียดและรับชมการแข่งขันได้ที่ Facebook YouTube Twitch TikTok ช่อง PUBG Thailand Official และ Twitch เอฟ พี เอส Thailand นี่แหละคือทั้งหมดของ PUBG Thailand Open Winter สองพันยี่สิบเอ็ด Road to พี ซี เอส ไฟว์ APAC.